พี่ไข่เอาสวนอะเด นี่สวนของพี่ไข่นะคะ มีผักเยอะแยะเลยสวนพอเพียง โหระพาก็มี อันนี้ก็กะหล่ำปี บรอกโคลีก็มี ถั่วฝักยาวสีแดงก็มี อันนี้ก็โหระพาเยอะแยะเลยนะคะ ถั่วฝักยาวสีเขียว เออไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ฝักยาวนะ นี่เป็นถั่วแขกนะคะ นี่พี่ไข่อยู่ตรงนั้น วิดีโอถ่าย ผักเยอะแยะเลยผักกาดดอก มิชุม โบกมือสิ โบกมือสิคะ
เออถ้ามีแดดได้ฉันนี่วิ่งหนีคนแรกเลยอ่ะ
เปียกน้ำปอมแปมเลย ไปเล่นน้ำมาเหรอ นี่ผักเยอะแยะเลย อุดมสมบูรณ์ พาไปดูถั่ว อันนี้ถั่วฝักยาวสีเขียว เขียวเหลือบ แม่ภาษีเอาเลย นี่มะเขือ นี่มะเขือม่วง นี่มะเขือเปราะ โอ้ยเด็ดมาแล้ว ถั่วฝักยาว นี่เยอะแยะ เด็ดไปเยอะแล้วนะคะ กระเจี๊ยบ สีแดงก็มี นี่ก็มี ถั่วฝักยาว อันนี้ถั่วม่วงนะคะ ม่วงทั้งใบ ถั่วสั้นม่วง แต่ก็ม่วงหมดเลย ถั่วฝักยาวสีแดง เด็ดไปเลย